สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็จะมาเรียนรู้การใช้งานตัวโมดูลไฟจราจร แบบ LED 3 ดวงแบบนี้ร่วมกับบอร์ด micro:bit นะครับ คลิปนี้เนี่ยเราจะใช้ตัว micro:bit ร่วมกับตัวบอร์ดขยาย Octopus Bit ก็จะอยู่ในชุดของ Tinker Kit นะครับทีนี้หลักการทำงานของตัวโมดูลไฟจราจรตัวนี้เนี่ยนะครับก็ใช้งานง่ายมากเลย ก็ตัว LED โมดูลไฟจราจรเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 3 สีใช่ไหมครับ ก็จะเป็นขาทั้งหมด 3 ขานะครับแล้วก็มีขา ground เพิ่มมาอีก 1 ขา นะครับ ตัว R เนี่ยก็จะเป็นสีแดง Y ก็จะเป็นสีเหลือง แล้วก็ G ก็จะเป็น green หรือว่าสีเขียวนั่นเอง วิธีการทำงานก็คือเราจะมีการ ใช้ตัวสัญญาณแบบดิจิตอลนะครับเพื่อสั่งงานให้ไฟเนี่ยติดหรือดับ โดยการต่อไปที่ pin ของ micro:bit เช่นเราต่อไปที่ pin 0ถ้าเราสั่งสถานะ logic ให้เป็น 1 อย่างเงี้ยนะครับก็จะมีแรงดันไฟฟ้าไปที่ตัวหลอด LED แรงดันไฟฟ้าที่มาจากตัว micro:bit เนี่ยนะครับเวลาที่เราต่อกับพวกเซ็นเซอร์เนี่ย ก็จะได้ 3.3 โวลต์ไฟก็จะติด แต่ถ้าเราสั่งให้เป็น 0 ไฟก็จะดับนั่นเอง ทีนี้เวลาที่เราใช้งานกับตัว micro:bit เนี่ยเราก็จะใช้บอร์ดขยายร่วมด้วย เพราะว่าเราจะได้ต่อใช้งานกับสาย jumper ได้ง่าย ทีนี้เดี๋ยวเราต่อตัว micro:bit ลงไปก่อน เราจะต่อกับตัว Tinker Kit ตัว บอร์ดขยาย Tinker Kit ตัวนี้นะครับ ทีนี้ ตัว LED ก็จะมีทั้งหมด 4 ขาใช่ไหมครับ เราจะต่อทั้ง 3 ขาก่อน ก็ถ้าไม่มีสาย jumper สีตามนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็เทียบ สายเอาก็ได้ นะครับ ตรงนี้เราก็มีแดงเหลืองเขียวพอดีนะเราก็ต่อตามได้เลย อีกสายหนึ่งก็จะเป็น ground นั่นเอง ตรงนี้เราจะให้เป็นสายสีส้ม ทีนี้เวลาที่เราไปใช้กับตัว micro:bit นะครับ ก็ตัว micro:bit เนี่ยจริงๆแล้วเราสามารถใช้ pin อย่างเช่น pin ที่ว่างๆเนี่ยก็จะเป็น pin 012 นะครับ ก็จะเป็น pin หลักๆของ micro:bit นะครับ ก็คือ 012 ตัวนี้ แล้วทีนี้เนี่ย อีกขาหนึ่งก็จะเป็น ground เราก็ต่อ ground ตรงไหนก็ได้นะครับ ถ้าเราใช้บอร์ดขยาย ทีนี้ถ้าเป็นการใช้งานสัญญาณแบบดิจิตอลเนี่ยนะครับ เราจะเขียนค่าลงไปอย่างเดียว ถ้าเป็น pin ว่างเลยก็คือเป็น pin 8 pin 12 แล้วก็ pin 16 เดี๋ยวเราจะใช้ 3 pin นี้นะครับ 3 ขานี้นั่นเอง ก็เรียงเลยก็คือสีแดงก็จะเป็น pin 8 สีเหลืองก็จะเป็น pin 12 สีเขียวเป็น pin 16 ทีนี้สายที่ต่อ ground เนี่ยเราต่อ ground ตรงไหนก็ได้ของบอร์ดขยายนั่นเอง ก็ง่ายๆแบบนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะ ไปเขียนโปรแกรมเพื่อควบคุมตัวไฟ LED กัน อันดับแรกเราจะมาที่เว็บ MakeCode นะครับ แล้วก็ไปที่ New Project เพื่อสร้างโปรเจกต์ใหม่ แล้วก็คลิกที่ Create จากนั้นโปรแกรมนี้เนี่ยเราจะสั่งให้โมดูลไฟจราจรเนี่ยติด โดยการติดแบบไล่ระดับนะครับ ก็คือสีแดงติดก่อนตามมาด้วยสีเหลืองแล้วก็สีเขียว มีการวนซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ย บล็อกที่เราใช้ก็จะเป็นบล็อก forever นะครับ on start เนี่ยเราจะลบออกไปก่อน ทีนี้ คำสั่งที่เราจะใช้เนี่ยเกี่ยวกับ pin ก็จะอยู่ในกลุ่ม pin นั่นเอง แล้วก็สัญญาณที่เราใช้ก็จะเป็นรูปแบบ ดิจิตอลนะครับ ก็คือ สถานะ logic มี 0 กับ 1 แค่นั้น เพราะฉะนั้นเราจะสั่งให้ pin เนี่ย เป็น logic 1 หรือ 0 นะครับ ก็คือติดหรือดับนั่นเอง เราจะใช้ตัวบล็อกที่มีชื่อว่า Digital Write Pin นะครับ เรามาใส่ที่บล็อก forever ทีนี้ pin ที่เราใช้เนี่ยก็จะมี สีแดงก็จะอยู่ pin 8 สีเหลืองก็จะเป็น pin 12 สีเขียวก็จะเป็น pin 16 นะครับ เราใช้ pin 8 ก่อน แล้วสั่ง logic เป็น 1 นะครับ แล้วก็ duplicate มาเป็นการทำซ้ำ เปลี่ยนเป็น pin 12 ตัวนี้จะเป็นสีเหลือง เราจะให้ดับไปก่อน เหมือนกันนะครับ สีเขียวก็ pin 16 ก็จะดับเหมือนกัน ทีนี้เนี่ยในครั้งแรกเนี่ยเราจะให้สีแดงติดก่อน เพราะฉะนั้นเราจะหน่วงเวลาก็ไปที่กลุ่มคำสั่ง Basic นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่าง เป็นการ pause หรือว่าหน่วงเวลาเนี่ย เราใช้บล็อกที่มีชื่อว่า pause นะครับ หน่วยที่ใช้เนี่ยก็จะเป็น มิลลิวินาทีนะครับ ทีนี้เราจะให้หน่วงเวลาไว้ที่ 1 วินาที ต่อมานะครับ เราก็จะทำการ duplicate บล็อกด้านบนมา แต่ว่ารอบนี้เนี่ยเราจะให้สีเหลืองติด เพราะฉะนั้น สีเหลืองนะครับ ก็จะเป็นสถานะ logic เป็น 1 ก็คือติดนั่นเอง แล้วก็ pin 16 ก็จะดับนะครับ กับ pin 8 ทีนี้ก็หน่วงเวลาเหมือนกันนะครับ แล้วก็ ทำซ้ำ ตัว pin เหมือนกันเลย แต่ตอนนี้เราก็จะเปลี่ยน pin 16 เนี่ยเป็นสถานะ logic เป็น 1 นะครับ แล้วเราก็จะเพิ่มตัวหน่วงเวลาเหมือนกันนะครับ ทีนี้โปรแกรมของเราก็เสร็จสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบการทำงานกัน เราก็จะดาวน์โหลดตัวโปรแกรมลงบน micro:bit นะครับ ตอนนี้ ตัวโมดูลไฟจราจรของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นการติด ไล่ทีละสีก็คือสีแดงเหลืองเขียว ต่อไปเราก็จะมีการประยุกต์ใช้ LED บน micro:bit นะครับ เพื่อจำลองการทำงานของไฟแดงที่มีตัวเลขนับถอยหลังนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ